เอาครับวันนี้เราจะมา เฉลยกันนะ ถ้าทุกคนได้ดูตามรูปที่ให้ไปตอนแรกอะที่เป็นรูปของการทำอนุกรมเนาะมันจะมีหลายแบบ ก็จะพอจะรู้แล้วว่า มันทำยังไงอันนี้โจทย์เป็นโจทย์ง่ายๆเลย โจทย์ข้อแรกใช่ไหมที่ผมให้ไปเมื่อวาน นี้มองแป๊บเดียวก็ออกแล้วครับ คูณ2แน่นอน เห็นไหม มันคูณ2เสมอกัน เนี่ยหาความเสมอกันเงี้ยพอเราเจอแพทเทิร์นเนี้ยแสดงว่า เรามาถูกทางแล้ว เราก็คูณ2เลย ตอบ64ไปดูโจทย์นี้มีไหม ก็ตอบ64แค่นี้นี่คืออนุกรมแบบอย่างง่ายนะ มีนะครับในกพ.มีนะไม่ได้ยากเสมอไปที่ผมไปสอบมาก็มีง่ายๆก็มี แต่แน่นอนครับถ้าคนที่ไม่ได้ดูไม่ได้ติว ไม่เข้าใจหรอกครับว่าสรุปแล้วไอ้ อันเนี้ยมันคืออะไร มาดูข้อนี้กัน ข้อนี้ เอาละข้อนี้น่าจะเป็นการพลิกแพลงหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอคิดก่อนใช่แล้ว ข้อนี้1กำลัง2บวก1นี่ เห็นแพทเทิร์นไหม2กำลัง2บวก1ก็คือ2กำลัง2คือ2คูณกัน2ตัวเท่ากับ4บวก1เนาะ เพื่อไม่ให้งง3กำลัง2บวก1คือ9บวก1 4กำลัง2บวก1 4 4 16บวก1ก็จะได้17ใช่ไหม5กำลัง2บวก1ก็จะเป็น25บวก1ก็จะเป็น26ถูกไหมเพราะนั้น อันนี้ถ้าดูจากแพทเทิร์นตัวนี้ ดูจากแพทเทิร์นตัวนี้นะ อันนี้เริ่ม1ใช่ไหมกำลัง2คงที่เนาะ ดูนะครับกำลัง2คงที่ตลอดนะฮะคงที่ อันนี้เพิ่มที่1 2 3 4 5แล้วก็ทุกตัวบวกด้วย1ตลอด แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วเพราะนั้น เป็นไรครับ มันควรจะเป็น6เว้ย6เดี๋ยวผมขยับนิดนึงแล้วกัน เพราะนั้นมันควรจะเป็น ตัวนี้ควรจะเป็น มาจากตัวนี้ 6กำลัง2บวก1เท่ากับ6 6 6คูณ6ได้เท่าไหร่36บวก1เพราะนั้นข้อนี้ตอบ37ง่ายไหม ง่ายจะตาย มา เฉลยต่อ190 95 85 80หลักการในการดูอันนี้เขาเรียกคณิตแบบอนุกรมเนาะหลักการในการดูลองดูนะครับ มีเลเซอร์ไหมเนี่ย2 4 8เรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันเป็นการเราลองดูแล้วลองคิดว่ามันจะควรจะเป็นการบวกหรือเป็นการคูณนะ ดูด้วยตาตัวเองเราต้องประเมินก่อนว่ามันมีทั้งบวกลบคูณหารยกกำลัง square root มีหมดอะออกได้หมด เราก็ต้องดูแบบคร่าวๆคือจะรู้ไงว่าไหนเป็นยังไงต้องฝึกทำพอฝึกทำเห็นตัวเลขก็พอจะเดาได้แล้วว่าอันนี้เป็นการยกกำลังนะครับข้อ3มีการเปลี่ยนโจทย์นะครับพอดีโจทย์ผิดนะครับโจทย์ผิดตั้งแต่นี้นะครับ85 75เนี่ยแก้เป็นตัวสีน้ำเงินเนาะถ้าใครจะคิดใหม่นะผมเอ๊ะทำไมมันคิดไม่ได้วะ มาเริ่มกันใหม่แล้วกันลบ10นะ ไหนก็อันนี้แล้วก็90ไป85ลบ5อันนี้ลบ10อันนี้ง่ายครับอันนี้ ลบ5เนาะเราจะเห็นแพทเทิร์นแล้วว่านี่ลบ10ลบ5ลบ10ลบ5เพราะฉะนั้นต่อไปต้องเป็นลบ10เพราะนั้นข้อนี้ตอบ60นี่คืออนุกรม ข้อต่อไป ข้อ4 5,000เท่าไหร่ 1,000 200โหถ้าลดอย่างนี้นะ ใช่ผมเดานะ หารแน่เลย ต่อไปเป็นอะไร ถ้าให้ผมเดานะผมขอเดาแล้วกัน 5,000 ไป 1,000 ได้ผมว่าหาร5ใช่ไหม5 1 1นะใช่ นี่ก็หาร5นี่ ใช่ นี่ก็หาร5 5,000 หาร5 1,000 1,000 หาร5 200 200 หาร5 40เพราะนั้น ง่ายไหม หาร5แน่นอน5 40หารด้วย5ก็ต้อง8ใช่ไหม ใช่ดิ8 5 40โคตรง่ายเลย ดูข้อ5 2 5 11 23 47เอา ผมเดาบวกก่อนแล้วกัน 6 12ใช่ป่ะ12ใช่ป่ะ 4 14เหรอ หรือ24วะ7 ลบ 3เหลือ4 24ยังหาแพทเทิร์นไม่ได้ ไปผมหาเจอแล้ว คูณ2ครับผม3คูณ2 3คูณ2เท่ากับ6เห็นไหม6 6คูณ2เท่ากับ12 12คูณ2เท่ากับ24เพราะนั้น ใส่หมวกให้ด้วย24คูณ2เท่ากับ48เพราะนั้นต้องบวก48 47บวก48 16 5ทด1 8 9ตอบ95ง่ายไหม โคตรง่าย มาข้อท้าย ข้อนี้ เยอะเลย50 7 14ถ้ามันได้เยอะอย่างนี้นะ ผมเดาได้เลยมี2อนุกรม ซ้อนกันในข้อเดียวกันเนี่ย ถ้าเลขมันเยอะอย่างเงี้ย มีโอกาสเป็นไปได้40 42เนาะ ถามว่าอันต่อไปจะเท่าไหร่50ไป7นี่ก็เติบแล้ว ผมเห็นอะไรบางอย่างวะ ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันต้องมาตัวเนี้ย ข้าม2ตัวใช่ป่ะ แล้วมันมาตัวเนี้ย โอ้แล้วมันลงตัวนี้พอดีเลย เห็นแล้วป่ะ เช็คก่อน ถ้านี่คือลบ5เนาะ นี่คือลบ5อันนี้ก็ต้องลบ5ถ้าจำไม่ผิดอันนี้จะต้องตอบเท่าไหร่นะ35แต่เราต้องไปดู pattern อื่นด้วยนะว่ามันใช่หรือเปล่าข้าม2ตัวเนาะ7 1 2ว่ามันมีความเป็นไปได้ที่มันจะยังไง นี่มัน7คูณ3เนี่ย7 1 7 2 4 3คูณ3ตัวนี้ข้ามไป2ตัว เฮ้ยไม่ใช่ ผมเห็น นี่ pattern นี้วะ นี่ คูณ2เห็นแล้ววะผมเห็นวะ นี่7 7คูณ1นี่7คูณ2 7คูณ3 7คูณ4 7คูณ5 7คูณ6นะ เราจะเห็นใช่ไหมว่ามีความเป็นไปได้ที่ pattern จะถูกแต่ pattern ที่เราควรดูก็คือ pattern ที่มันหลงกับตัวนี้ คือปกติมันจะมี choice มาเนาะอันนี้ผมทำไม่ได้ทำ choice ให้ มันจะมี choice มาเราก็จะรู้แล้วว่าสิ่งที่เราคิดมันถูกไหมเนาะ อันนี้คือเป็นโจทย์ที่ผมเคยเจอ ในกพ.มันจะมีนะครับ แบบว่าจริงๆเราไม่จำเป็นต้องคิดตัวอื่นเลยเรามองเห็น pattern ว่า มันจะเป็นตัวไหนได้อย่างเงี้ย7 4 28แต่คือส่วนใหญ่แล้วจริงอยู่ที่อนุกรมชุดแรกเนี่ยมันสอดคล้องใช่ไหม แต่ อนุกรมชุดอีกชุดหนึ่งก็จะสอดคล้องเหมือนกันแต่แค่มันไม่ได้มีคำตอบ ที่จะต้องตอบแค่นั้นแหละมันไม่ได้ว่ามีเลขขึ้นมามั่วๆเอาง่ายๆเลย อย่างตัวนี้ไหมมันก็จะต้องสอดคล้อง กันภายในอนุกรมไม่ได้ว่าคิดเลขมามั่วๆยังไม่เคยเจอนะผมยังไม่เคยเจอเลขแบบนั้น ง่ายมาก เสร็จแล้วอนุกรม6ข้อ ไปดูแล้วกัน